ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้กับผ้ามาชมสินค้ามือสองร้านพิเนตออดิโอครับ อ่าเช้านี้นะครับเป็น วันที่ นะครับวันที่ สิบห้านะครับเดือน มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับ นะครับเอานะครับบริกากลางเดือนแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่หลายๆท่านนะครับที่ ลืมนะครับอันนี้มื้อนี้จะเช้านี้กับเครื่องเดือนนะครับของวันที่ เดือนมกราคมนะครับวันที่สิบห้านะครับ ครับพามาชมนะครับสินค้ามือสอง เยี่ยมๆนะครับสภาพเยี่ยมๆนะครับร้านพิเนตออดิโอครับ เช้านี้นะครับพามาเบิงนะครับ ดี เอ็กซ์ บี ห้าศูนย์ศูนย์สี่ อาร์ เอส นะครับเป็น Power Amp นะครับขับเบส แข็งแกนๆนะครับขับเบสได้ ดอกยี่สิบเอ็ดได้นะครับตัวนี้นะครับ ดอกยี่สิบเอ็ดได้นะครับหรือว่าจะเป็นดอกสิบแปดนะครับ อ้าวข้างละสองละสามนะครับได้สบายนะครับราคาบ้านๆนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่แท่นนะครับ เป็น ห้าพันสี่ นะครับ อาร์ เอส นะครับ อ่าเป็น เอฟ เอ นะครับ First Amp Pro นะครับ First Amp Pro นะครับอ่าเป็น Power ที่ ยอดนิยมอยู่ขณะนี้นะครับราคา บ่แห้งนะครับแต่ว่าคุณภาพเหนือชั้นนะครับ เหนือราคาเลยทีเดียวนะครับ มีอยู่ทั้งหมด ตอนนี้นะครับรุ่นนี้นะครับมีอยู่สี่แท่นนะครับ สี่แท่นนะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่ไปขับเบสนะครับขึ้นรถแห่หรือว่า สิไป ตามงานนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับแนะนำตัวนี้ราคาบ้านๆนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับราคานะครับเปิดราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับ สอบถาม ได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดหน้าดำก็มีนะครับหน้าขาวมีอยู่สามหน้าดำมีอยู่หนึ่งนะครับ เอานะครับพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นยามาฮ่าแท้คือกันนะครับยามาฮ่าแท้ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น พี ห้าพัน เอส นะครับ เอานะครับ เป็นของแท้นะครับ อย่างนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ มีทั้งหมดอยู่ มีทั้งหมดสี่แท่นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน มีสี่แท่นนะครับ เป็นรุ่น ห้าพัน เอส นะครับ พี ห้าพัน เอส เดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ สำหรับ Power Amp นะครับ ขับเสียงกลางหรือเสียงเบสนะครับ ใสๆนะครับ ต้องที่นี่เลยครับ รุ่นนี้เลยนะครับ สนใจ สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ยามาฮ่ารุ่น พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ตัวนี้ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะครับของแท้นะครับ ตัวนี้แท้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาสนใจโทรสอบถามได้นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นยามาฮ่านะครับ เอาโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นฟุก ฟุกนะครับ ฟุกขับเบสได้ข้างละ สามถึงสี่ เลยนะครับ ฟุก เป็น power amp ซึ่งประกอบ นะครับ ช่างโดยช่างยานะครับ ช่างยา นะครับ อยู่ที่ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่น นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด หรือว่าจะเป็นของเอกซาวนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ของเอกซาว สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ จัดมาเลยนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ขับเบสแน่นๆนะครับ เอ เก้าพัน นะครับ เอ เก้าพัน นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นวาเทค สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เอา นะครับ ก็มีหลายตัวหลายชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจก็ แวะมาเลือกได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ สนใจตัวไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ เรื่องราคานะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหา Power Amp นะครับ ไปขับเบสขับเสียงกลางนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็น Power Mix ของ Yamaha นะครับ นะครับ เป็นรุ่น หกร้อย วัตต์ และก็ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ สอบถามมานะครับ ตามนี้นะครับท่านที่มองหานะครับ power amp หลายรุ่นหลายแบบนะครับ ก็พอมีนะครับ หรือว่าจะเป็นของ Modify ตัวนี้จะ รุ่น ห้าร้อยนะครับ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้รุ่น ห้าร้อย เอ็ม เอฟ ตัวนี้เป็น เป็น MOSFET นะครับ เป็น MOSFET นะครับ เป็น MOSFET วงจรเดียวกันกับตุลานะครับ อันเดียวกันเลยครับ ข้างในอันเดียวกันนะครับ สนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เบสสิบห้า เป็น เจ บิน นะครับ ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้มอนิเตอร์ พี เอส สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับฟิลเตอร์เรียบร้อยนะครับ เป็นตู้ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น อี คิว นะครับ หรือปลั๊กนะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็น mix นะครับ mix อนาล็อกนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เสียงกลางนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับของ เอฟ เจ นะครับ เป็นปากฮอนโหลดนะครับ มีทั้งหมด สิบหก ใบนะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สนใจตะแกรงปั๊มนะครับ ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับ ปากฮอนโหลดนะครับ ตัวนี้ปากฮอนโหลดนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ มีทั้งหมด สิบหก ใบนะครับ ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ปากฮอนโหลดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ หรือว่าเป็นตู้เบสวาเทคนะครับ ตู้เบสวาเทคนี้ มีทั้งหมด สิบกว่าใบนะครับ สิบแปด ใบนะครับ สิบแปด ใบ มี สิบแปด แปด ใบ มี ยี่สิบเอ็ด สิบ ใบนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เบสของแบรนด์ร้านนะครับ พี เอ็น นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ราคาอยู่ที่ใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับ เป็นตู้ใหม่นะครับ ตู้ใหม่เทอร์โบหรือว่า บี วี นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พอให้ท่าน ได้ติดตามนะครับสนใจก็แวะสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตร ออดิโอหรือว่าจะเป็นพวก rack นะครับพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ เอานะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับในช่วงวันนี้นะครับ ก็ก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่ทุกทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ